สวัสดีครับ เคนครับ ก็ในคลิปนี้เคนจะมาแชร์วิธีการที่เราจะแชร์ไฟล์หรือรูปภาพของเราเนี่ยให้คนอื่นในปริมาณที่มากๆ ถ้าเป็นรูปเพียงไม่กี่รูปหรือไฟล์เพียงไม่กี่ไฟล์เนี่ยเราสามารถส่งอีเมลได้เลย แต่ถ้าเกิดมันเริ่มจำนวนเยอะๆเนี่ยการส่งอีเมลมันจะไม่สะดวกและมันจะเริ่มยากสำหรับคนรับ เพราะว่าเวลาจะดาวน์โหลดออกมามันลำบาก เช่นรูปแบบตัวอย่างก็เป็นประมาณนี้ก็คือเป็นการแชร์ไฟล์ผ่าน OneDrive ไฟล์ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะไม่สะดวกเลย เพราะว่าเคนไม่สามารถที่จะคลิกขวาแล้วเลือกดาวน์โหลดทั้งหมดหรือดาวน์โหลดลิงก์ไฟล์อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เคนจะต้องกดเข้าไปเพื่อไปหน้า OneDrive หนึ่งครั้ง พอโหลดเสร็จ เคนถึงจะสามารถกดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดรูปภาพได้ มีร้อยรูปภาพเคนก็ต้องทำทีละภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยนานมาก อ่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการที่มันง่ายกันดีกว่า ให้เราเข้าไปที่ drive dot google dot com ก็คือบริการของ Google Drive หรือเราจะเราจะคลิกตรงมุมขวาบนนี้ก็ได้ที่เป็นรูปตารางสี่เหลี่ยมเก้าช่องเนี่ย แล้วก็เลือก Drive มันก็จะเข้ามาเหมือนกัน หลังจากเข้ามาแล้วให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอันนึง อันใหม่อันนึง ที่เราต้องการจะแชร์ให้คนอื่น อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็จะได้โฟลเดอร์มาหนึ่งอันแล้วนะ เรากดดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นรูปภาพที่เคนเตรียมไว้ที่จะแชร์ให้คนอื่น เคนก็อัปโหลดเข้าไปเลย งี้ลากปล่อย ก็จะเห็นว่าจะมีหน้าต่างบอกว่ากำลังอัปโหลดเข้ามา แล้วตรงนี้ก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้ว ก็เริ่มจะมีการสร้างโฟลเดอร์ที่เป็นอันเดียวกันกับอันนี้ อ่า เดี๋ยวเคนจะกด cancel นะ เพราะ อ่า ยกเลิกการอัปโหลด เคนถือว่าตอนนี้เคนอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ในนี้ก็จะมีไฟล์ที่อัปโหลดเมื่อกี้เสร็จแล้วอยู่บ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้ววิธีการจะแชร์ให้คนอื่นแชร์ยังไง ให้กลับมาหน้าแรกอีกครั้ง มาหน้าโฟลเดอร์หลักที่เราสร้าง เสร็จปุ๊บ ให้เราคลิกขวา แล้วมีสองแบบ มีแบบแชร์กับแบบรับลิงก์ที่สามารถแชร์ได้ ถ้าเอาง่ายๆ เลือกรับลิงก์ที่สามารถแชร์ได้ก็ได้ ให้เราก๊อปลิงก์ตัวเนี้ย ให้ก๊อปไปให้หมด เสร็จปุ๊บ เอาลิงก์เนี้ยไปส่งให้กับคนที่เราต้องการจะแชร์ ลิงก์นี้จะหน้าตาเป็นยังไง นี่จะเป็นประมาณยาวๆอย่างนี้ อ่า เรามาดูกันว่าผู้รับจะเห็นหน้าตาแบบไหน ให้ดูทีละส่วนก่อน อันนี้คือบอกว่าแชร์กับฉันเห็นไหม แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์จะแชร์นะ ตรงนี้สามารถเอาเมาส์มาวางแล้วก็บอกว่ามีใครเป็นเจ้าของก็จะเห็นว่าเมลอันนี้เป็นเจ้าของ ทุกคนที่มีลิงก์สามารถดูได้ ทีนี้ก็จะเห็นว่าโฟลเดอร์ที่อยู่ข้างในจะเป็นอันเดียวกันกับโฟลเดอร์ต้นฉบับเลย มันเรียงใหม่ได้นะ เรียงงี้ อ่ะ ก็จะเห็นว่าเหมือนกันเดะ ผู้รับที่เข้ามาเขาก็จะเห็นเหมือนกันเลยว่ามีรูปไฟล์รูปอะไรบ้าง แล้วเวลาเขาจะดาวน์โหลดเขาจะทำยังไง เขาก็จะคลิกขวาตัวนี้แล้วก็เลือกดาวน์โหลด อันนี้คือการดาวน์โหลดทั้งโฟลเดอร์นะ แต่ถ้าเกิดดาวน์โหลดเป็นไฟล์ก็เข้าไปอีกแล้วก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ นี่คลิกขวาที่ไฟล์ที่ต้องการแล้วก็เลือกดาวน์โหลด เคนจะมาดาวน์โหลดทั้งโฟลเดอร์ให้ดูก่อน อ่ะสมมุติว่าต้องการดาวน์โหลดโฟลเดอร์นี้ทั้งโฟลเดอร์ ไม่ว่าจะอัพมากี่ร้อยรูป เคนจะกดดาวน์โหลด แล้ว Google จะทำการบอกว่ากำลังเตรียมการดาวน์โหลดตรงนี้ ด้านล่างขวากำลังบีบอัดไฟล์ จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่ง อันนี้คือดาวน์โหลดไม่สำเร็จเขาก็จะบอกว่าสร้างไฟล์ zip ไม่สำเร็จนะ ให้เราลองใหม่ ดาวน์โหลด อ่าเขาก็จะบอกว่าบีบอัดแล้วหนึ่งไฟล์ แล้วก็จะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ไฟล์ดาวน์โหลดอย่างนี้ เป็นไฟล์ zip หนึ่งอัน เมื่อเรากดแตกไฟล์ zip ออกมา ก็จะเป็นโฟลเดอร์อันหนึ่ง กดเข้าไปก็จะเป็นรูปภาพที่เราอยู่ในโฟลเดอร์เหมือนกับอันนี้เลย ซึ่งวิธีการแชร์แบบนี้มันจะง่ายทั้งคนรับแล้วก็คนส่ง คนส่งก็โยนไฟล์ง่ายๆ ก็คือแค่ลากโยนเข้าไปจบกดแชร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้รับก็ง่ายก็คือคลิกขวาดาวน์โหลดลงมาทั้งโฟลเดอร์เลยง่ายทั้งคู่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย